เองได้หัวอะไรก็ไม่รู้ ฉะนั้นอาจารย์เป็นพระใหม่ต้องทำใจเด้อลูกเด้อ อยากฉันอะไรอย่าไปตามใจปากอย่าไปตามใจท้อง
ตรงนี้เสริมนิดนึง
เสริมยังไง
ไอ้ที่ว่าหิวก็เป็นอาบัติอิ่มก็เป็นอาบัติ
เป็นยังไง
ตรงนี้เป็นคำพูดของบุคคลที่ไม่ได้ศึกษา
ครับ
บอกนาคไว้เลยนาคเด้อ
บอกว่า
การที่เราหิวเราทนได้เราไม่ฉันในเวลาล่วงวิกาล
ครับ
เรียกว่าเลยเวลาฉันไปแล้ว
ครับ
เราอดทนได้เป็นการสร้างบารมี
ครับ
เป็นการเพิ่มบารมีของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นพระดีมีบารมีเต็ม
ครับ
หิวเราก็ทนเอา
นั่น
ถ้าเราทนได้มันเป็นการสร้างบารมีของเรา
ครับ
ไอ้ที่ว่าหิวก็เป็นอาบัติอิ่มก็เป็นอาบัติเป็นคำพูดขนองปากของคนเขาไม่ได้ศึกษาเราเรียน
ครับฉะนั้นอาจารย์
ฝากนาคเอาไว้
ฝากว่าอดทนต่อความหิวให้ได้
เอาข้อที่สองอดทนต่อคำสอน
คำสอนหลวงพ่อบอกอะไรก็ฟังเนอะ
ครับ
บวชไปแล้วเองไม่ใช่ลูกพ่อแล้ว
ใช่
เองไม่ใช่ลูกแม่เป็นลูกของพระอุปัชฌาย์แล้ว
พ่อแม่เอาไปฝากหลวงพ่อไว้แล้ว
หลวงพ่อก็เป็นหน้าที่ดูแล
ทำหน้าที่แทนพ่อแทนแม่
ครับ
ใช่ไหมเรา
ฉะนั้นหลวงพ่อบอกอะไรก็ทำ พระเบียเอ้ย
ครับ
กวาดวัดจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
โอ้ยพระเก่าบวชมาเต็มก็ไม่เห็นมีใครกวด
พระเบียเอ
คร้
ยั
บ
ท่องหนังสือจักหน่อยเด้อลูกเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวออกพรรษาผมก็สึกเป็นทหารแล้ว
ไม่เอาอะไรเอ่ยอย่าไปทำลูกจำวัน
ว่า
ถ้าดื้อก็พ่อก็แม่ดื้อก็อาจารย์
เป็นไง
กรรมที่ตกไปอยู่ก็ลูกเด้อ
กรรมที่ทกยังไง
เอาจิตนึกได้วันที่มีลูก
อ้าว
เคยมึนก็พ่อก็แม่ยังไง
เคยดื้อก็พ่อก็แม่ยังไง
ลูกเองก็จะไปดื้อไปมึนก็เองอย่างนั้น
โอ้แสดง
ฉะนั้นผมนี่แหละ
เป็นไง
สมัยก่อนดื้อไปหลาย
โอ้
ก็เลยไม่อยากนึกว่ามีลูกมันที่ดื้อก็เองนี่แหละ
<laughs>
ที่อยู่ในบอกแล้ว
ว่า
ว่าอยู่เพราะว่า
เป็นไง
ตายเพื่อทำดีกว่าช้ำเพื่อเธอ
โอ
หลง้ทางมันยังหาเจอแต่ถ้าหลงเธอนี่มันไม่มีทางหรอก
<laughs>
ฉะนั้นอาจารย์ครับ วันนี้ลูกเอ้ยอดทนต่อคำสอนให้ได้
ถ้าเขาไม่รักเขาไม่ห่วงเขาไม่ปรารถนาดีกับเรา
ครับ
เขาจะสอนเขาจะสั่งเราไหม
ไม่สอนออก
เหมือนกับพ่อกับแม่นี่แหละใช่ไหมเรา
ครับ
ลูกคนอื่นข้างบ้านแกไม่เห็นกล้าไปสอนมา
นั่น
แกสอนเฉพาะลูกหญิงลูกชายของแกใช่ไหมล่ะเพราะอะไร
ครับนั่น
อยากให้ลูกหญิงลูกชายได้ดี
ครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เขาสอนเราเขาบอกเรา